ข่าวจราจรสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro ร่วมส่งความสดชื่นโดย น้ำมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช คัดสรรสิ่งดีๆ จากวัตถุดิบธรรมชาติ
หน้าหนึ่งเช้านี้สนับสนุนโดยทิพยประกันภัยจริงจังกับภัยจริงใจกับคุณและขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ค่ะคุณผู้ฟังคะเริ่มต้นข่าวหน้าหนึ่งสำหรับวันนี้นะคะ เอ็ม เค แจงเป็นแค่ผู้สนับสนุนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงานวิ่งทิพย์จ่อเอาผิดผู้จัด อันนี้เป็นข่าวหน้าหนึ่งจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ เอ็ม เค ชี้แจงกรณี สนับสนุนงานวิ่งทิพย์ Run for the Destination สองพันยี่สิบห้า ที่สวนหลวงรเก้ายันเป็นเพียงผู้สนับสนุน ไม่ เกี่ยวข้องกับการจัดงานและการจะยกเลิกงานแต่อย่างใดเตรียมเอาผิดผู้ จัด นะคะ สาเหตุก็คือทำให้บริษัทเสียหายนะคะ เอ่อกรณีนักวิ่งมารวมตัวกันที่สวนหลวงรเก้า ในงาน Run for Destination สองพันยี่สิบห้า แต่ปรากฏว่า ไม่มีผู้จัดงาน ส่งผลให้นักวิ่งได้รับความเสียหายเนื่องจากเสียเงินค่าสมัครเข้าร่วมงาน นอกจากนี้หลายคนยังตั้งข้อสังเกตว่า ป้ายตรงซุ้มงานวิ่งภาษาอังกฤษดูผิดจากความเป็นจริงเขียนว่า Run for Destination Sunday นะคะ อันนี้ ซึ่ง เป็น สองพันยี่สิบแปด นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นข้ออ้างของผู้จัดในการไม่มาร่วมงานตามที่ได้รายงานไปแล้ว นะคะ ล่าสุด ก็แฟนเพจ เอ็ม เค Restaurant ก็ได้เปิดเผยคำชี้แจงของ เอ็ม เค Group ที่ได้ประกาศชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีการสนับสนุน งานวิ่งนี้นะคะ โดยระบุว่าความตั้งใจของบริษัท ต้องการสนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดีมาโดยตลอด การวิ่งก็เป็นหนึ่งกิจกรรมอีกกิจกรรมที่ทางบริษัทเข้าร่วมสนับสนุนมาจากต่อเนื่องมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงสนับสนุนงานนี้ด้วย นะคะ หลังจาก เหตุการณ์ที่ผู้จัดงานนี้ยกเลิกอย่างกระทันหันโดยสร้างความเสียหายให้กับนักวิ่งและผู้เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ทางบริษัทขอยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงานนี้อ่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงานและการยกเลิกงานแต่อย่างใด ทางบริษัทเป็นเพียงผู้สนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่งตามที่ผู้จัดงานนำเสนอ ทั้งนี้บริษัทเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อบริษัทและผู้เกี่ยวข้องโดยทางบริษัทกำลังเตรียมข้อมูลเพื่อดำเนินการจัดการทางกฎหมายทางผู้จัดในลำดับต่อไป อันนี้เป็นคำชี้แจงของทาง เอ็ม เค นะกรุ๊ป ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนนะเท่านั้นไม่ คือให้สปอนเซอร์พูดง่ายๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจัดงานแล้วก็การเลิก จัดงานแต่อย่างใด ดูข่าวในฉบับต่อไปนะคะ เป็นมติชนค่ะ นายกพร้อมถกงบปีหกเก้า สั่งทุกกระทรวงช่วยแจงนะคะ ก็ปัดบินอังกฤษนะคะ พบอาปู อันนี้ปัดนะ บอกว่าไม่ได้ไปนะคะ ยันทักษิณอยู่บ้านจันทร์สองล่า ยี่สิบห้า พฤษภาที่ผ่านมาที่กองบินหกนะคะ นายกกล่าวก่อนเดินทางเข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน ครั้งที่ สี่สิบหก ที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย ถึงความพร้อมในการอภิปราย และก็ร่างพรบงบปี หกเก้า ว่าพร้อมและยังบอกให้ทุกคนทุกกระทรวงเตรียมพร้อมจะได้ช่วยกันอธิบายงบให้ชัดเจนบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะเอ่อเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าฝ่ายค้านมีการตั้งข้อสังเกตว่างบของแต่ละกระทรวงไม่สอดคล้องกันเหมือนกับว่าแต่ละพรรคเตรียมการเลือกตั้ง นายกกล่าวว่าก็ให้ฝ่ายค้านทำหน้าที่ของฝ่ายค้านไปนะคะ เมื่อคำถามว่าจะต้องมีการเรียกคุยหัวหน้าพรรคร่วมก่อนวันอภิปรายหรือไม่ นายกบอกว่าจริงๆแล้วคุยกันหลายรอบ รวมถึงนอกรอบด้วย ซึ่งแต่ละกระทรวงก็มีการพูดกันในรายละเอียด แต่ละกระทรวงก็ไม่ต้องมีอะไรที่ต้องคุยเพิ่ม ให้ทุกคนพร้อมที่จะตอบคำถามดีกว่านะคะ นายก กล่าวถึงกระแสดราม่าบอกว่าที่ในการเดินทางไปอังกฤษและโมนาโกเป็นการใช้งบหลวงเพื่อไปเที่ยวส่วนตัวรวมถึงการโพสต์ภาพร่วมกับ นางสาวยิ่งลักษณ์ อดีตนายกหลังศาลปกครองให้ชดใช้ค่าเสียหายโครงการจำนำข้าวทำให้มีการมองว่าไปพบกันที่อังกฤษว่าเรื่องรูปเป็นรูปเก่า นะคะ เมื่อถามย้ำว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่ นายกกล่าวว่าเป็นภาพเก่าผู้สื่อข่าวถามอีกว่าในโซเชียลมีเดียมีการจับผิดเรื่องการแสกผมของนายกเปรียบเทียบกับภาพในปัจจุบันนายกบอกว่าการแสกผมตรงกันทุกครั้งมันเกี่ยวกันอย่างไรดีนะที่ไม่ได้ทำจมูกไม่อย่างนั้นรู้เลยยืนยันว่าไม่ใช่ นะคะ เมื่อถามอีกว่าตกลงได้เจอ อดีตนายกยิ่งลักษณ์หรือเปล่า นายกก็บอกว่าไม่ได้เจอเมื่อถามย้ำว่าหลังศาลปกครองมีคำสั่งออกมาให้พูดคุยกับ นายกยิ่งลักษณ์บ้างหรือเปล่านาง ซึ่งนายกเราปัจจุบันก็บอกว่าคุยค่ะคุยอยู่แล้วเมื่อเกิดเหตุอะไรแบบนี้ก็ต้องคุย นะคะกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์อยู่แล้วโดยเฉพาะเมื่อมีเหตุการณ์ แบบนี้คุยกันอยู่แล้วและให้กำลังใจกันไป ส่วนกรณีศาลอาญาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวนการพักรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกที่โรงพยาบาลตำรวจในวันที่สิบสาม นายกทักษิณจะเดินทางไปเองหรือเปล่า ซึ่งอันนี้นายกแพทองธารก็กล่าวว่าไม่แน่ใจ แต่คิดว่าไม่ได้ติดอะไรนะคะ เมื่อถามว่ามีดราม่าว่านายทักษิณยังอยู่ในประเทศไทยหรือหนีออกไปแล้วนะคะนายกแพทองธารก็หัวเราะก่อนตอบว่ายังอยู่เมื่อสักครู่ยังโทรมาอยู่เลยว่าหลังจาก กลับจากโมนาโคก่อนเดินทางไปมาเลเซียได้กลับบ้านหรือไม่เตรียมตัวทันหรือไม่ยังคุยกันอยู่ และนายกทักษิณก็ยังอยู่ในบ้านจันทร์สองล่าเหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ นายกก็ ตอบหลายคำถามนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ค่ะ เออ ดูเพิ่มเติมนะคะ สัมภากรชงเว้นภาษีเงินได้จากต่างประเทศหวังดึงเงินลงทุนไทยเพิ่มและช่วยเศรษฐกิจ นายปิ่นสายสุรัสวดีอธิบดีกรมสรรพากร ก็บอกว่า กรมอยู่ระหว่างการยกร่างแก้ไขภาษีเงินได้ที่มีแหล่งเงินได้ในต่างประเทศให้สามารถนำกลับเข้าไทย โดยไม่มีภาระภาษีเพื่อเร่งให้เม็ดเงินลงทุนไหลเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ โดยกรมพบว่ามีเม็ดเงินลงทุนของคนไทย ที่อยู่ในต่างประเทศที่นำไปลงทุนประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่ดินซื้อประกันภัยหรือการลงทุนในกองทุนในต่างประเทศ รวมกันราวสองล้านล้านบาทและสร้างรายได้เป็นหลักแสนล้านบาทต่อปี ซึ่งอันนี้นายปิ่นสายก็บอกว่าการแก้ไขกฎหมายภาษีดังกล่าวเตรียมจะออกเป็นกฎกระทรวงการคลังจะยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับรายได้ของคนที่มีถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทย ตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบวันขึ้นไป จะอยู่แบบต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องก็ได้แต่ภายในหนึ่งปี ภายในหนึ่งปีมีเวลาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบวันขึ้นไป เมื่อมีรายได้ไม่ว่ารายได้นั้นจะเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือรายได้จากแหล่งผลิตเงินในต่างประเทศก็ตามมีภาระต้องเสียภาษี เงินได้บุคคลธรรมดาให้กับกรมสรรพากรแต่การยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับแหล่งได้เงินได้จากต่างประเทศดังกล่าว จะยกเว้นให้เพียงสองปี คือปีที่เกิดรายได้นั้นและปีถัดมาหากนำเข้าเป็นปีที่สามของปีที่เกิดรายได้ในต่างประเทศเป็นต้นไป จะต้องมีการชำระภาษีตามปกติ ซึ่งนายปิ่นสายบอกว่าปัจจุบันเกณฑ์ในการจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับเงินได้ที่มีแหล่งเงินจากต่างประเทศนั้นไม่ว่าจะเป็นเงิน นำเข้ามาในประเทศในปีเกิดรายได้หรือปีใดก็ตามจะต้องมีภาระต้องเสียภาษีบุค เงินได้บุคคลธรรมดาให้กับกรมสรรพากรโดยเกณฑ์นี้ใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีหกเจ็ด เป็นต้นไปขณะที่ก่อนวันที่หนึ่งมกราคมปีหกเจ็ดหลักเกณฑ์การจัดเก็บภาษีเงินได้ที่มีแหล่งเงินได้จากต่างประเทศหากนำเข้ามาหลังปีที่เกิดเงินได้นั้นๆจะไม่มี ภาระภาษีเงินได้นะคะกรมสรรพากรอยากกระตุ้นให้คนที่มีเงินในต่างประเทศนำเงินรายได้กลับเข้ามาลงทุนในประเทศไทยซึ่งจะช่วยทำให้เศรษฐกิจในประเทศมีการหมุนเวียนมากขึ้นไม่หยุดนิ่งเพราะหากนำเงินเหล่านี้ไปลงทุนในตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรจะเกิดความคึกคักในระบบเศรษฐกิจมากขึ้น ซึ่งนายปิ่นสายบอกว่า ซึ่งนายปิ่นสายกล่าวว่าและสาเหตุที่ยกเว้นภาษีดังกล่าวเป็นเวลาสองปีเพื่อให้ผู้เสียภาษีมีเวลาเตรียมตัวในการนำเงินเข้าประเทศเพราะบางกรณีอาจจะมีเงินได้ในเดือนธันวาซึ่งอาจจะทำให้มาสามารถนำเงิน ได้นั้นกลับเข้าประเทศได้ทันเวลาในภาษีที่เกิดขึ้นได้นั้นจึงให้เวลาสองปีคือปีที่เกิดรายได้และปีถัดมา อันนี้จากหนังสือพิมพ์มติชนนะคะ เออ อืม ยึดอะโวคาโด ลักลอบนำเข้ามาจากเวียดนามเกือบสิบเอ็ดตัน นะเขียนภาษีภาษี เขียนภาษาจีนแปะหลังเป็นเม็ดมะม่วงตบตาเจ้าหน้าที่นะคะ ซี ไอ บี หรือว่าตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค นะคะ แถลงข่าว การตรวจยึดอายัดของกลาง อะโวคาโดสดจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตะกร้าน้ำหนักรวมประมาณ หนึ่งหมื่นกับห้าร้อย กิโลกรัมมูลค่าของกลางก็คือ เอ่อ หนึ่งล้านกว่าบาทนะคะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตรวจ ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจพญานาคราชกระทรวงเกษตร กรมวิชาการเกษตรและกรมศุลกากรสนธิกำลังเข้าตรวจสอบร้านจำหน่ายผลไม้แห่งหนึ่งในย่านปทุมธานีหลังได้รับข้อมูลจากสายข่าวว่ามีการลักลอบนำเข้าอะโวคาโดจากต่างประเทศโดยผิดกฎหมายและมีการปรับเปลี่ยนวิธีการลำเลียงโดยใช้กระบะขนาดเล็กติดคอกเหล็กแทนรถบรรทุกขนาดใหญ่เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจากเจ้าหน้าที่ อืม สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตะกร้าคุณผู้ฟัง จากการเข้าตรวจสอบร้านค้า สิบสอง ร้าน พบอะโว คาโดนำเข้าผิดกฎหมายจาก ประเทศเวียดนามรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตะกร้าน้ำหนักรวมก็คือ หนึ่งหมื่นกับห้าร้อย กิโล เป็นราว เป็นเงินราว หนึ่งจุดสอง ล้านบาท นะคะ จากการตรวจสอบหลายลังมีข้อความภาษาจีนระบุว่าเป็นมะม่วง ซึ่งไม่ตรงกับสินค้าที่บรรจุจริง และบางลังมีการพ่นสีทับข้อความเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่รัฐ การตรวจลักษณะดังกล่าวบ่งชี้ว่ากลุ่มผู้ลักลอบนำเข้า สินค้ามีความพยายามอย่างมากในการอำพรางแหล่งที่มาและประเภทของผลไม้ เพื่อลักลอบจำหน่ายเข้าสู่ตลาดไทยโดยไม่ผ่านกระบวนการตรวจสอบทางกฎหมาย ของกลางก็ถูกยัดตรวจยึดและอายัด ส่งต่อให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายพร้อมนำไปเก็บรักษาไว้ที่สำนักงานควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรกรมวิชาการเกษตร อันนี้ หลบนะภาษี จากคมชัดลึกนะคะแม่สายฝนตกหนักกลางดึก มวลน้ำถล่ม บิ๊กแบ็กพังน้ำป่าไหลทะลักท่วมบ้านเรือนประชาชนต้องเร่งขนของหนีน้ำแล้วก็อพยพผู้ป่วย วันซ้ำรอยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาเกิดฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องกระทั่งเวลาประมาณหนึ่งนาฬิการะดับน้ำสูงขึ้นไม่นานก็ทะลักเข้าท่วมบริเวณตลาด สายลมจอยบ้านเกาะทรายบ้านไม้ลุงขนบ้านผามควายเหมืองแดงและบ้าน เหมืองจังหวัดเชียงราย ประชาชนก็แตกตื่นหนีกันจ้าละวัน นำรถยนต์และจอดรถจักรยานยนต์ไปเก็บไว้ในที่สูงและต้องรีบยกข้าวของเครื่องใช้ไว้ที่สูงอันนี้คือความโกลาหลที่เกิดขึ้นช่วงกลางดึกนะคะจากอำเภอแม่สาย จังหวัดจังจากจังหวัดเชียงรายนะคะคุณผู้ฟัง เออ แล้วก็ ดู ต่อนะคะจาก คมชัดลึก คมชัดลึก อันนี้ เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวดิฉันขอดูก่อน กรมอุตุนิยมวิทยา เดี๋ยวเราไปดูกันใน ช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกานะคะว่าล่าสุด นี่จะเป็นยังไงแต่ก็เตือนเรื่องฝนนะคะคุณผู้ฟังฝนเยอะจังเลยค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาดิฉันอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ก็ฝนทั้งวัน แต่ตกไม่ต่อเนื่องนะคะมีเบรก นะคะ ให้ดำเนินชีวิตตามปกติบ้างนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ตกกลางคืนตกแบบ ตกแบบตกหนักด้วยค่ะคุณผู้ฟัง ตก ถึงเมื่อวานนี้กลับมากรุงเทพนะคะ ระหว่างทางก็ฝนตกมาตลอด เว้นเป็นช่วงๆระยองจันทบุรี ชลบุรีมาถึงกรุงเทพเนี่ยค่ะคุณผู้ฟัง มาออกเดินทางมาประมาณช่วงสายๆ ที่ จังหวัดจันทบุรีมาเรื่อยๆเลยหนุ่มอุดร ผ่านร้านอาหารตามสั่งมองเข้าไปไม่มีลูกค้าเชื่อเกิดจากติดเส้นขาวแดงจอดรถไม่ได้เกิดความสงสารเลยช่วยพ่นสเปรย์ทับเทศกิจปรับ ห้าพัน คุณผู้ฟัง มาดูนี้หน่อยนะคะสภ.เมืองอุดรธานี พร้อมเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครอุดร นะคะ ตรวจสอบบริเวณหน้าร้านขายอาหารตามสั่งร้านหนึ่งแถวหอนาฬิกาเขตเทศบาลอุดรหลังจาก ได้ รับแจ้งว่าชายมีชายคนหนึ่งใช้สีสเปรย์พ่นทับริมฟุตบาทขาวแดง ที่เป็นสัญลักษณ์ห้ามจอด นะคะ ที่เกิดเหตุอยู่หน้าร้านอาหารตามสั่งริมถนนอุดรดุษฎี นะคะก็นิกกี้นะเขาบอกตัวเองว่านี่เป็นช่างซ่อมรถ ให้การกับตำรวจว่าเพิ่งไปเติมน้ำแย่ยาแอร์ให้ลูกค้า จากนั้นก็ขับรถมาจอดรถบริเวณดังกล่าวมองไปที่ร้านอาหารตามสั่งไม่มีลูกค้า ก็คิดเองว่าเพราะว่าอาจจะไม่มีที่จอดรถเพราะเป็นเส้นขาวแดงอ่ะคุณผู้ฟัง นะคะ ก็ใช้สีสเปรย์มาพ่นทับ นะคะ ให้เป็นสีดำ เพื่อให้รถสามารถจอดได้ตามปกติ นะคะบอกว่าสงสารคุณยายเจ้าของร้าน อยากเป็น เพราะหน้าร้านเจอขาวแดงจอดไม่ได้ลูกค้าก็เลยไม่เข้าร้านยาย เลยพ่นสีสเปรย์ทับเลยเพื่อให้ร้านอาหารตามสั่งที่คุณยายขาย ได้ก็เท่านั้นตำรวจก็เชิญตัวไปโรงพักเทศกิจขอปรับคุณผู้ฟัง ห้าพัน บาทนะคะ นายนิกกี้ก็โดนไปนะคะคุณผู้ฟัง อย่าไปทำอะไรอย่างนั้นนะคะอย่าไปทำอะไรอย่างนั้น อันนี้สัญลักษณ์จราจรหรือว่าเครื่องหมายทางราชการอะไรต่างๆเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะคุณผู้ฟังไม่งั้นก็ถูกทำดำเนินคดีตามกฎหมายแบบนายนิกกี้นี่แหละค่ะ นี่คือหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทั้งหมดเช้าวันนี้นะคะ
ตื่นมาให้กับใจตนะ FM เก้าสิบเก้า Trafficpro
สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะ ตื่นมาให้ ตื่นตอนไหนให้ตอนนั้น ตื่นที่ไหนให้ที่นั่นค่ะ ให้แรกก็คือให้เรานี่แหละ ให้ใจเรานี่แหละ อยู่ในสภาวะที่เป็นปกติ ถ้าหากว่าเพลียงพล้ำลงไปนะคะ โอ้เกิดมันเหวี่ยงขึ้นมามันเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาขึ้นมาก็ให้รู้ทัน แล้วก็จับมันมาอยู่ตรงกลาง เอาใหม่ เรื่องใจเนี่ยมันทำได้นะ เพราะ เราเคยได้ยินได้ฟังมาตลอดเวลาอยู่แล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกเราทำใจทำใจนะนะคะ ก็เตือนกันได้ทำใจทำใจไว้นะ ใจมันเป็นเรื่องที่ทำได้อยู่แล้ว วันนี้คุณวีรพงศ์ค่ะถามมาทาง Facebook Page ใจตนา Channel นะคะ J I T A N A C H A N N E L นะคะ ฝากไว้ใน Inbox คุณวีรพงศ์บอกว่าอยากจะทำสมาธิแต่ทำไม่เคยสำเร็จสักทีมีทางลัดไหม อืม ขอบคุณนะคะที่ ถือว่าการการถามมาเนี่ยเป็นการแบ่งปันนะคะ เพราะว่าเรานำมาตอบเนี่ยก็หมายถึงหลายๆท่านได้ฟังอยู่ มีการแบ่งปันกัน ถ้าหากว่าท่านไหนอยากจะเพิ่มเติม อยากจะเสริมเข้ามาก็ยินดีเลยนะคะ inbox มาได้ ใจตนะ Channel ค่ะ คุณวีรพงศ์คะไม่มีทางลัดค่ะ ไม่มีอะไรที่มันมันได้มาโดยง่ายนะคะ จริงๆแล้วสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของศาสนาพุทธอย่างเดียวนะคะ มันเป็นเรื่องสากลเลย เป็นเรื่องของคนเรานี่แหละที่จะทำสมาธินะคะ เป็นเรื่องของเราที่จะหาความสงบให้กับจิตใจของเรา เป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดๆก็ตาม แต่ทีนี้เนี่ยการที่เราจะมีสมาธิทำสมาธิได้เนี่ยมันมีทั้งสมาธิแบบแบบชั่วคราว หรือว่าแบบยั่งยืนนะคะ ชั่วคราวก็คือถ้าเราสนใจอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น ใจมันก็รวมอยู่กับสิ่งนั้นอย่างเดียว มันมันก็ไม่ไปหาอะไรอื่นที่ไหนนะคะ อันนั้นเป็นของชั่วคราว ซึ่งใครๆก็มีได้ แต่คุณวีรพงศ์อาจจะหมายถึงสมาธิที่มันที่มันยั่งยืน แต่มันไม่ถาวรนะคะ นั่นหมายถึงว่ามันยาวขึ้นน่ะ มันหนาแน่นขึ้น เท่านั้นเอง แต่ยังไงก็ตามมันไม่ถาวร มันก็ต้องเตรียมก่อนค่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ โอ้โห วันทั้งวันเนี่ย ทะเลาะกับคนนั้นที ทะเลาะกับคนโน้นที ไม่ได้ดังใจ เวียงโน้นเวียงนี่ แล้วก็อ้าว ตกเย็นมานั่งสมาธิเลย หรือว่าดูหนังเสร็จใหม่ๆ ซีรีส์ โอ้โห ความรุนแรงเกิดขึ้นในซีรีส์ หรืออะไรก็ตามที่มันยุ่งยากในซีรีส์ หรืออะไรก็ตามในชีวิตประจำวันเนี่ย เสร็จปุ๊บ อ่ะ ขอทำสมาธิหน่อยนั่งปั๊บ มันไม่ได้ค่ะ มันไม่ได้ <laughs> มันต้องเตรียมนะคะ มันต้องเตรียม และถ้าหากว่าจะก้าวหน้ายิ่งกว่านั้นก็คือต้องเตรียม เตรียมตลอดเวลา เตรียมทุกวัน เตรียมเป็นระยะเวลานานๆเลยด้วยซ้ำไป เตรียมจิตของเรานะคะ ให้มันพร้อมต่อการที่จะนำไปสู่การทำสมาธิ มันต้องเตรียมพร้อมนะคะ ถ้าเป็นหลักการทางศาสนาพุทธเนี่ย มันต้องเตรียมจิต จิตที่เราจะต้องมีขั้นตอนของการเตรียมนะคะ นั่นก็คือการออกมาจากความสะดวกสบายต่างๆของโลกที่มันยึดเราอยู่เนี่ย ที่เราไปยึดมันอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็ศีลมันต้องมีนะคะ มันต้องมีศีล มันต้องมีเรื่องราวของความขยันหมั่นเพียรที่จะทำนะคะ มันต้อง มีความแน่วแน่ มีพลังที่จะต้องลงมือทำให้ได้เห็นไหมคะ มันต้องเตรียม อยู่ดีๆวันทั้งวันยุ่งทั้งวันแล้วนั่งลงปุ๊บจะให้ได้สมาธิเลยมันเป็นไปไม่ได้ แต่ยังไงก็ตามการทำสมาธิเพื่อให้ได้สมาธิ เราอย่าไปคิดอะไรเกินเลยกว่านี้ไปก่อนนะคะ ทำสมาธิเพื่อให้ได้สมาธิครูบาอาจารย์ก็สอนเราอย่างนี้นะคะ นั่นก็คือเตรียมใจของเราให้พร้อมชำระล้างจิตใจของเราให้พร้อม ทำให้มันผ่อนคลายให้มันเบาๆสบายๆ แล้วทีนี้เราก็อ่าตั้งใจคือเจตนานะคะ เจตนาที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวนั้น และนั่นแหละคือทางที่จะนำไปสู่สมาธิอ้าววันนี้ท่าทางจะไม่จบ <laughs> นะคะ ขอต่อพรุ่งนี้อีกวันดีไหมคะ ขอต่อพรุ่งนี้อีกวันแล้วพบกันที่นี่ค่ะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro กับตื่นมาให้ วันนี้ลาพรุ่งนี้มาใหม่ สวัสดีค่ะ